สวัสดีครับ ผม Yuri SH Play Game Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในลาวาอันร้อนรนนะครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> อยู่ในสถานะวอร์กิลนะครับ ผมก็เลยมาเปิดสงคราม ใน part ที่ 5 นะครับ part สุดท้ายของรายการนี้นะครับ ลำแสงอำมหิต โอ้ไม่ทัน มานาหมดอีกแล้ว เล่นนักเวทก็อย่างเงี้ยแหละ มีปัญหาเรื่องมานาเนาะจากการใช้ skill ป่าเห่ากันที่โลกก็ตอนนี้ก็เปิดสงครามกันเลยทั่วหน้าเลยนะครับ ขอกูชาร์จมานาก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย มานากูยังไม่เต็มเลย ตอนนี้เรามากับนิฟ ฮิโซกะ เลสเทน แล้วก็ใครนะ ผู้ชายหลั่นล้านะครับ นี่เป็นไง โอ้โหยทำหาอะไรไม่ได้เลย โอ้ยเต็มเต็มไม่ไหวอ่ะ ดูเวลมันดิ159เฮ้ยง่วงนอนเพิ่งตื่นมาเล่นเกมนะครับ ลำแสงอำมหิตตุ่มมาแล้ว เอ้ยไม่ทัน quest ลาวานี่ผมสมาธิไปแล้วนะครับทั้งหมดประมาณ15นาที แต่ช่วง5นาทีก่อนจะ quest เสร็จไอ้สองตัวนี้มาครับมีมังเกอร์กับหมากระเป๋าครับ หมากระเป๋าอยู่ไหนวะ ข้างบนข้างบนข้างบน เป็นไงเจอเพื่อนกู เป็นไง ตีได้นิดหนึ่งแค่สะกิดเท่านั้นเอง เนาะ แค่มารีวิวกันขำๆนะครับ แล้วก็มาชวนเพื่อนลงกล้องด้วย เห็นเขาบอกอยากลงกล้องอ่ะ กูจัดให้ ลงเลย อยากดังเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาสงครามนะครับ ก่อนจะปิดโปรเจกต์นี้ เนาะ เฮ้ย โอ้ย สติติดคอ ใครก็ได้ช่วยเกี่ยวกอกที ให้ใครเอาออกที เอา ไอ้เชี่ยนี่แล้วกัน แม่งกวนตีนว่ะ ไม่ไหว ฮะ อีก5 นาที กูจะ cover เสร็จละ แค่มาสงครามลาวาเฉย เป็นการตีประจำวันของพวกเราอยู่แล้วล่ะ ฟัดกับเว่สองคน แฟนนรกนะครับ <laughs> มีธาตุไฟกับน้ำแข็ง เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอคุณนิฟ ให้เขาฟื้นก่อน แล้วเราค่อยปล่อยแสงอำมหิตใส่มัน แสงอำมหิต อือหือ ตายหมด อือหือ แม่งยังกะตีหมดเงี้ยเนี่ยฮะ ตีเดียวตายเลย เฮ้ย ง่วง ไม่ได้นอนเลยเนี่ย มา cover ให้คุณพวกคุณดูเลยนะเนี่ย นี่ไง โอ้ย มี6คนแต่ทำอะไรมันไม่ได้เลย เขาโหดจริงๆอะแหละ เนาะ เดี๋ยวก็จะไปนอนละง่วงแล้วเนี่ยไม่สบาย จัดเขาซะหน่อยสัส ไม่ไหว เดี๋ยวเราสุดท้ายเดี๋ยวจัดให้เขาเต็มที่เลย เนาะ โอ้โหมา3คนกูบายละ ฮะพอแค่นี้แหละเราแค่มาสงครามเนาะสงครามกิว และแล้วเราก็แพ้ไปจนได้นะครับ ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน part ที่ 5.2 นะครับกับสงคราม กินเกียนประจำวันของเรานะครับก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวผมไปละ สวัสดีครับ